ต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไรเนี่ย
เอาสักต้นเลยนะต้นมะนาวนะคะ
ต้นอะไร
อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้ อันนี้ก็มะนาวเนี่ยส้มหรือมะนาว
ส้มจี๊ด
ส้มจี๊ดอันนี้ก็เป็นส้มหมดเลยเหรอคะเนี่ย
ค่ะ
ส้มหมดเลยเหรอคะ
ตรงนี้ส้มค่ะ
อันนี้ส้มแล้วด้านนี้นะคะ
ส้ม อันนั้นส้มสีเขียว
ส้มสีเขียวนะคะ นี่ส้มสีเขียว นี่ส้มสีทองนะคะ สวยมากเลยต้นเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ
ชบา อะไรนะชบาช้าง
น้องอันนี้มันตระกูลเดียวกันเหรอ
ค่ะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นแคระตัวนี้เป็นทองคำออสเตรเลีย
อ๋ออันนี้คือไม่โตแล้วใช่ไหม
โตค่ะโตแต่
แต่ดอกเขาจะเป็นดอกเล็ก
อันนี้ก็จะเป็นกระบองเพชรนะคะ พันธุ์กระบองเพชรต่างๆโอ้ย อันนี้กระบองเพชรนี่สวยมากเลย
อันนี้เหลือลูกเดียวเหรอ